ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเส้นทางการท่องเที่ยวนะคะภายใต้โครงการการพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศแบบมีส่วนร่วมของเครือข่ายชุมชนตำบลรวมไทย และพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในฐานของการอบสมุนไพรนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถชมการปลูกสมุนไพรนะคะ รวมไปถึงการอบสมุนไพรค่ะของพี่น้องบ้าน
รวมไทยสามัคคี
รวมไทยสามัคคีค่ะ
จุดนี้ก็คือจุดที่เป็นจุดอบสมุนไพรนะคะ เรียกว่าเป็นสมุนไพรจากพืชธรรมชาตินะคะ ที่ทางชุมชนตำบลรวมไทยพัฒนาได้ปลูก แล้วก็เป็นกลุ่มแม่บ้านที่ถ้าหากนักท่องเที่ยวสนใจจะมาอบสมุนไพรเพื่อทำให้เลือดหมุนเวียนดีนะคะ แล้วก็สุขภาพดี ก็มาที่ตำบลรวมไทยพัฒนา ก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกแห่งหนึ่งของตำบลรวมไทยพัฒนานะคะ ที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสทั้งวิถีชุมชน ทั้งการเกษตร แล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแม่บ้านบ้านหก รวมไทยสามัคคี มาท
โครงการอบสมุนไพรนะ
ำจุดอบสมุนไพรที่สวนสมุนไพรค่ะ จะมีหม้อ แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ใส่สมุนไพร
แล้วเอาไอไปที่นู่นคือ
พอเดือดแล้วก็จะมีไอเข้าไปในตามท่อนี่
แล้วสมุนไพรนี่เราปลูกเองเหรอ
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเอง
ค่ะ
แล้วฟืนเนี่ยมาจากไหนฟืน
ฟืนนี่มาจากไม้ที่
ปลูกพังๆเลยนะ แล้วก็เก็บมาเป็นเชื้อเพลิงเนาะ
ค่ะ
แล้วอบสมุนไพรใช้เวลานานไหมครับ
30 นาที
30 นาทีต่อหนึ่งท่านนะ
ค่ะ
อบแล้วช่วยอะไร
ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดได้ดีค่ะ
ให้เลือดหมุนเวียนดีใช่ไหมแม่ นี่ค่ะ อันนี้คือกำลังต้มสมุนไพรเหรอคะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างที่เป็นสมุนไพรข้างในคะแม่
มีหลายอย่างค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
แล้วมี ที่ ภาษามง แม่ก็ไม่ค่อยรู้
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ถ้าอบแล้วจะทำให้เป็นยังไงกับสุขภาพบ้างคะ
แล้วออกตัวที่แข็งแรงแล้วก็ เลือด
เลือดเดินดีอ๋อไหลเวียนดี
ยังไม่ร้อน มีหาย สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสมุนไพรบ้านหก วันนี้จะมา แนะนำเรื่องการอบ วิธีการอบ มีส่วนผสมสมุนไพรหลายชนิด อย่างเช่นตะไคร้หอม ตะไคร้บ้าน แล้วก็หญ้าหนวดแมว
แล้วก็ใส่ไปที่นู่นนะ
ใช่
ก็ใส่ไปที่นู่น ที่นู่นนี่ก็ใส่หลายหลายตัว
อธิบายอธิบายอธิบาย
นะ ใจมันจี
ก็ให้เอา
เอ๋ที่ชิบหาย
คือเราต้มใช่ไหมฮะ
ใช่
โดยใช้ฟืนเนาะ
ใช้ฟืน
ฟืนเลย
ต้ม นะ ก่อนต้มก็ใส่น้ำให้พอประมาณแล้วก็นำสมุนไพรที่เตรียมไว้เอามาใส่ไว้ในหม้อ พอเดือดแล้วก็จะมีไอเข้าไปในท่อ
แล้วก็ส่งไปนู่นเลย
ค่ะ
คนที่ปวดท้องก็ต้มน้ำกินนะคะ
อ่ะกลับหลังหัน ฮะ กลับหลังหันแล้วจะสวย ถ่ายรูปก่อน
ใส่ ใส่
ไปยังคะ
ตัวนี้
อ๋อนี่อันนี้คือ ไซหยุดแล้วเอาไปต้มเหรอคะหรือแม่เอาไปทำอะไร
ไปต้ม
แล้วก็
ที่
ต้มกิน
ปวดท้องแล้วต้องกิน ให้กินก็ ไปละลายที่
ไขมันนะ ละลาย
ที่ลำไส้ที่ละลายลำไส้แล้วก็ลำไส้หยุด มันไม่
อ๋อนี่ไงที่ผักสมุนไพรชื่ออะไรคะ อันนี้ว่านกาบหอยต้มไก่เมื่อกี้เนี่ย ตัวใหญ่ที่นู่นเหรอ
ยานี้ก็ใช่มีจากที่เมื่อกี้หนูมา
อ๋อค่ะ
หนูกินนี่อร่อยนะ
อ๋ออร่อยค่ะ
อร่อย
อันนี้ใส่ยำไก่ใช่ไหม
ใส่ไก่ บ้าน
ไก่บ้านอ๋อ ต้มไก่บ้านสมุนไพรอะเนาะ
ที่ส่วนที่เราปลูกเป็นแปลงนี้นี่ก็ ใส่ ไก่บ้าน กินอร่อยนะ
อ๋อ
แล้วก็มาช่วย
ช่วย
ลด ช่วย เลือด
หมุนเวียน
หมุนเวียนแล้วก็เลื่อนปกติเลื่อน หนึ่งบำรุงเลือด
อืม เย็น อ๋อ พี่ชวลิตแม่บอกว่าสมัยช่วงโควิดระบาดพากันอบทั้งตัว ไม่มีใครเป็นโควิดเลยอ่ะ